เย้ <laughs> ในที่สุดก็ได้เงินครบแล้ว10,000ไอ้เราจะซื้อไอ้ตัวนี้ 9,000 นะครับ ซื้อแมวส้วม จะซื้อแล้วนะ จะซื้อแล้วนะ เอ้ย ยินดีด้วยได้รับตัวละครใหม่ <laughs> ยังไม่รู้เลยว่ามันเล่นยังไงอ่ะไม่เป็นไรครับ เราจะมาลองดูกันดีกว่าว่ามันเล่นยังไง มา ซ้อมตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยแหละ เราจะเล่นแมวแน่นอน เอ้า พอจะเล่นแมวบอกว่าแมวเยอะแล้ว พอเล่นหนูก็บอกว่าหนูเยอะแล้ว ตกลงยังไงกันแน่วะ ไม่เอาจะเล่นแมวเหมือนเดิมเว้ย โอ้ย <laughs> หลอกมันว่าเราจะเล่นทอม จริงๆแล้วเราจะเล่นแมวส้วมต่างหาก <laughs> ฮันเน่ฮันเน่ เป็นการหลอกให้มันกดล็อกตัวละครก่อน เสร็จกูแน่บอกเลย เฮ้ย ไอ้พวกหุ่นยนต์หนูมาแล้ว
A robot mouse is on site.
กูวางกับดัก ตรงนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เผื่อหนูออกมาก็จะติดกับ ไอ้หุ่นยนต์หนูให้เปิดนี่ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยไม่ให้มันโอ้ยโอ้ยก็เจ็บคักแท้ พังประตูให้หมดเลย อ้าว อ้าว นี่ทีนี้ก็จะไม่มีประตูอัดหน้าแล้ว มานี่มานี่ดูมานี่ดู สิ่งนี้ไปใส่ โอ้ยวิ่งเร็วนี่หว่าตัวนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่ไงนี่ไงเฮ้ย คิดว่าจะหลบได้เหรอเจ๊ โอ้ยเกลียดอันนี้เหลือเกิน โอ้ย ไปทางอื่นก็ได้วะ พังให้หมดพังแม่งให้หมดเลย จะได้ไม่มีประตูอัดหน้า <laughs> ทีนี้แหละเสร็จแน่มึงเอ้ย ไอ้
A mouse is on site.
เฮ้ยมันมาแล้ว พวกหนูมันมาแล้ว นี่แดกของให้หมดก่อน พวกหนูจะได้ไม่มีของกินเวลามันบาดเจ็บนี่เราก็จะฆ่ามันได้สบายๆ เดี๋ยว ดื่มน้ำยาถอยมุมกล้องแป๊บ
The mice have
จะได้เห็นมากขึ้นนี่ไงโอ้ยเจอแล้วตัวหนึ่งอันนี้มานี่อ๋อสิไปไสโอ้ขึ้นมาขึ้นมาไม่ตบตบไม่โดนอีกโอ้ย โอ้ยกูเอาตัวอื่นแล้วกันนี่ตัวนี้ตัวนี้น้อยถนัดเลยไอ้ เฮ้ยมันล่องหนน่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ยไม่ทันดันกันอันนี้แล้วกัน ไม่ใช่กูจะดันมึงมากิน ทำไมเนี่ย
The mice have picked up some cheese.
ดันออกไปนั่นแหละ ดูข่าวดูเราลบ100 ครั้งกูก็แพ้100 ครั้งเฮ้ยเฮ้ยแม่บ้านถอยไปเด้ออย่ามาใกล้ โอ้ยเสียวแม่บ้านมากเลยโอ้เงี้ยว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 โอ้ยนี่ไงพวกหนูอีกโอ้ยโดนอะไรนักหนา เนี่ย
The mice have picked up.
มันนี่ฟาดฟาดฟาดไม่โดนเหรอ มานี่มานี่โอ้โอ้ยกูเจ็บเบ้ อะไรเนี่ย ไปฟาดหนูสิมาฟาดแมวทำไมช่วยกันจับหนูไม่ใช่หรือไงอ่ะ เงี้ยเงี้ย นี่โอ้ยอะไรอีแม่บ้านเอ้ยไปทำความสะอาดสิไม่วับเอ้ามันหายไปไหนทำไมวับไปทางโน้นนี่มานี่มานี่ด้วย ดันอันนี้ดันอันนี้ไปอีกเฮ้ยเต็มเต็มหยุดโอ้ยมันหนีไปได้หมดเลยอ่ะ
The mice.
ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ยยังเหลืออีกตัวนี่ไงโอ้ยแม่บ้านกูจะไล่มึงออกแน่แน่ ชมเอฟไม่เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนมันรู้ทันมันรู้ทันเหรอรู้งานจังเลยนะมานี่ <laughs> เอ้าโอ้ยรำคาญไอ้เครื่องนี้มากเลย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไม่สนแล้ว รู้งานเยอะใช่ไหม ย่าไม่มีเพื่อนมาช่วยโอ้ โอ้นกอ๋อนึกว่าเพื่อน ไม่มีเพื่อนมาช่วยน่าสงสาร มันมาแล้วตัวนึงตัวนึงอ่ะมาดิมาดิมันตบเงยไม่โดน โอ้ยเฮ้ยอะไรนะ โอ้ มันโยนอะไรใส่วะน่ะ เฮ้ยมานี่มานี่ดู มานี่ดู ตี ตีนี่นี่นี่ เก่งดีนักเหรอ ตายอย่างสงบศพสีชมพูซะอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนเข้าใจบ่ เนี่ยมันต้องมีโอ๊ย อะไรเนี่ยเอาออกไปสิว้าย ที่รีดผ้าหรือไงใครเอามาวางไว้แถวนี้อุ้ยนี่ไงนี่ไงมันจะช่วยเพื่อนมันจะช่วยเพื่อน โอ้ยมานี่มากบักมากตีไม่โดนอีกเฮ้ยเจ็บใจจริงๆเลย เฮ้ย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 จะหนีเหรอ จะหนีเหรอหนีไปไหนหนีไปไหน ทำเซียนยังกับเรียนมา อย่าทำให้เก่งได้ไหม นี่ตรงนี้เลย เพื่อนมาช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันหนีอ๋อเน่าเน่านี่จะหนีโอ้ยช้าไปโอ้ยเกือบไปแล้ว อยู่ตรงนี้ อยู่นิ่งๆอย่าขยับเข้าใจไหมเดี๋ยวยมบาลก็มารับ นี่ป้าออกไป นี่อย่าเข้ามาด้วยกูมีระเบิด กูมีไดนาไมต์ BTS เฮ้ยตัวไหนตัวไหนเฮ้ยนี่ไง โยนออกไป ไม่หลบได้ไม่ จะทำอะไรเหรออีหนูลองนี่อีหนูลองของ มานี่มานี่ กูจะตบให้เข็ดเลย มานี่ โอ้ยโอ้ยอ้าว มันล่องหนน่ะมันล่องหนได้เยี่ยงไร โอ้ยกูรำคาญเครื่องนี้มากเลยน่ะมันเปิดกำแพงได้แล้ว งี้ต้องดื่มยาชูกำลังเอ๊ะกูพร้อมแล้วมานี่มานี่กูกินยาชูกำลังเรียบร้อยตีอะไรกูไม่ได้แล้ว มาดิเอ้าโอ้มันล่องหนอีกแล้วอ่ะ ไอ้นี่ มึงกูก็มาบได้กูก็มาบได้ จับ นี่นี่ฮะน่าสงสารจังเลยอ่ะเจ้าหนูน้อยอุ้ยอุ้ยไม่แน่จริงอย่ามาซ่ากับพี่ นี่อยู่ตรงนี้นะน้องนะ เดี๋ยวเพื่อนก็มาช่วยเพื่อนจะมาช่วยใช่ไหม นี่นี่ ปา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  เฮ้ยสลบแล้วนี่ เมื่อกี้ทำอะไรนอนเล่นเหรอ อุ้ยแม่บ้านนี่ออกไปได้ไหม นี่ปลาใส่เลยนี่ มานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันข้ามมันข้ามอย่างนี้ต้องวับ นี่ ตัวนี่เป็นไงนะสเต็ปขั้นเทพ คิดจะหนีพี่เหรอน้อง มึงอยู่นี่เลยมึงอยู่จรวดเลยนั่งรอยมบาลมารับตรงนี้แหละ ไอ้ตัววิ่งไม่โดนปลายังไงไม่โดนวะ เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ พี่แมวจ๋าหนูผิดไปแล้ว เอ้า ชนะเฉย เฮ้ย นี่ขนาดเล่นมั่วๆนะเนี่ยนะ ตัวแมวส้วมเนี่ยก็ถือว่าโหดเหมือนกันนะครับเนี่ย อ๋อ2,779มีคนถูกใจให้ด้วยอ่ะ ไป เอาละทีนี้เราจะมาเล่นแมวส้วมกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่ายังงงอยู่เลยว่าถังขยะมันใช้ยังไงอ่ะ เอ้ยหลอกพวกมันว่าเราจะเล่นตัวนี้ จริงๆแล้วเราจะเล่นแมวส้วมต่างหาก เสร็จแน่เสร็จแน่ งั้นลงตรงนี้แล้วกัน เอ้า เน็ตเป็นไรวะ อ๋อเน็ตเป็นอะไรเองเนี่ย ขาดการโว้ยแล้วจะเล่นยังไงถามหน่อย ดูสิครับไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้นแดงๆอ่ะ เอาใหม่ก็แล้วกันวะ ปกติก็ตีเบ้าอยู่แล้ว เน็ตมาเป็นอย่างนี้อีก หนูจำเว้ยขอโทษครับขอโทษพระราชาสวยแล้วสวยแล้วว้าวกูว่าแล้วไง โอ้ยเนาะ นอนอยู่เฉยๆไม่เป็นหรือไงจะร้องทำไมเนี่ยเอา โอ้กดผิดไม่ได้จะวางตรงนี้โอ้ยเสียกับดักหนูเลย พ่อหุ่นจนพวกเวรเลยไปตรงนั้นไม่ได้ เฮ้ยปิดแม่งปิดเปิด ปิดเปิดปิดเปิดประตูนี่แหละสนุกสุดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทีนี้ไปไหนโอ้มันปิดประตูอัดอีกแล้วนั่นไงกูว่าแล้วเปิดปิดให้หมดเลย อุ้ยอุ้ยมันขนชีสมันขนชีสลงมาดิลงมาเอ้ยนั่นแหละ ฟาด ฟาดอุ้ยมัน ฟาดยากยาก ไปปล่อยชีสอะไรตรงโน้นเนี่ย ตั้งถังขยะนี่ลงมาสิ ลงมาถ้าดมมันจะลด HP ครับเฮ้ยช่วยแล้วช่วยแล้วมันใช้พระราชาอีหนูนี่มันฉลาดไม่ได้ยอมไม่ได้ โอ้ลงมาก็เจ็บแล้วอีหนูนี่มานี่มานี่มานี่เนี่ยขนชีสเหรออยากขนชีสเหรอ ขอขนบ้างขอขนเป็นเพื่อนนี่มาเป็นเพื่อนกันจับจับโอ้ยโอ้ยมันโยนของใส่ นี่ว่ามันจับยากจังเลยวะตีก็ว่าอีกโอ้ย กูต้อง warp กูต้อง warp warp skill warp ก็ยังไม่มีโอ้โหโดนหนักมากมึงรู้ไหมกูเป็นแมวอะไรกูเป็นแมวจรจัดนี่มานี่จับเอ้ยตั้งถังขยะโอ้โหคือปาน้ำแข็งแล้วกัน นี่ เยี่ยม ปาโคตรแม่นเลย มานี่ดูเสร็จโจร <laughs> อะไรจะช่วยเพื่อนเหรอฝันไปเถอะนี่จับขึ้นข้างบนมันจะมาช่วยเพื่อนเหนื่อยเนื้อโด no no เป็นไงล่ะมึงถูกสับขาหลอก แฟนโอ้ยอีหมาโอ้ยสวยเลยอุตส่าห์จับมันได้แล้วอะ แล้วมึงขว้างกูแล้วก็นอนเนี่ยนะไอ้แดกกะทิแป๊บ แผลบแผลบว้าวกะทิอร่อยจริงๆเลยอะ มีพลังแล้ว มานี่ตีให้ฟาดฟาดอย่างแรง คิดจะหนีไปไหนรู้จักกันน้อยไปแล้วอ่ะ เอามานี่เก่งนักนะเก่งนักใช่ไหม จับมาเพื่อนมันจะมาช่วยแน่เลยต้องใช้แก้ววางไว้ อ๋อสดชื่นM150 โอ้ย โอ้ยเอา ดื่มน้ำแล้วมันถูกทุบได้ยังไงวะ มึงยอมกูไม่ยอมมานี่ฟาดคืนบ้าง เอาไปกินโอ้ยไม่โดนอีกอย่า มาหนีมาหนีมาหนีโอ้ยเนี่ย <laughs> มึงดมซะดมมึงเหรอดมไปเยอะๆตายแน่มึงเอ้ยไอ้เป็นไงอ่ะอย่างนี้ต้องฟาดโอ้ยอีกทีเดียวไม่ต้องโดนต้องโดนโอ้ยมันใกล้ตายแล้วอ่ะ ฟาดโอ้โหแล้วก็ไม่วาบขึ้นไปข้างบน สติมาปัญญาเกิดนี่ คิดจะหลบเหรอ ฮะ ไอ้พวกนี้เก่งนักใช่ไหมชอบลุมชอบบูลลี่แมวมึงอยู่นี่เลย เฮ้ยไม่มีเพื่อนมันมาใช่ไหม โอเค อย่างนี้ต้องเจอ ตั้งถังขยะเฮ้ยลงมาดมลงดมนั่นแหละ <laughs> สมน้ำหน้าเก่งกันนักใช่ไหมฮะเอาตรงนี้มีแล้วนี่หว่าก็ไม่บอกฉันจะมาโอ้ยอีหมาไม่มีทางได้แดกหรอกครั้งนี้ อยู่นี่นะอย่าไปไหนเข้าใจไหม เดี๋ยวปลาใส่ นี่ว้ายโอ้ยมันมาแล้วโอ้ยโดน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 เฮ้ยหาเรื่องใส่ตัวนั่นเนี่ยโอ้ยมึกปลุกมันใช่ไหมฮะ ปลุกมันเหรอปลุกมันเหรอ นี่ดมซะอย่าดมโอ้ยอย่าดมโอ้ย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 อะไรเนี่ยอย่าดมตาโป้ยเสียนมึงลงมาดมเดี๋ยวนี้นั่นแหละนั่นแหละดมเยอะดมกันเยอะๆ โอ้โหมันเล่นหนักมากเลยพวกนี้2 รุม 1เหรอ2 รุม 1อย่างนี้ต้อง หาทางฟาดหาทางฟาด เดี๋ยวเฮ้ยถูกหมาจับแล้วสมน้ำหน้าเฮ้ยฟาดไฟระเบิดเอาคืนไป นี่เป็นไงล่ะมึงโยนเองโดนเอง ไอ้ตั้งอีกรอบแล้วก็เข็นไปเอาไปดมซะว้ายเอ้ยอีหมา โถ่เอ้ยรำคาญมันมากเลย เอ้าโอ้ยว้ามาโดนจับซะเอง ไม่นะไม่นะอย่าช่วยเพื่อนอย่าให้มันช่วยเพื่อนโอ้ยมานี่มานี่ดู มานี่ดู ไอ้หยุดเดี๋ยวนี้มานี่ ไม่เห็นมึงคนเชียดหรอกนี่เข็นไปอย่าหลบตาโป้ยเซียนเอาไปดมโอ้ยมันหลบได้โอ้โห skill ขั้นเทพขั้นเทพป่าโอ้ยไอ้พวกนี้เนี่ยตายยากตายเย็นจังเลยวะ โอ้ยถังขยะก็ไม่ได้เรื่องมานี่จะฟาดมึงให้ได้นะวันนี้ โอ้โหว่าไปทางหลังมันรู้ทันเราล่ะกูจะโทรฟ้องประยุทธ์แน่ว่าพวกมึงบูลลี่แมวเฮ้ยแมตช์นี้ต้องชนะบอกเลยแมตช์นี้ต้องชนะ จ้าเอ๋อีหอยหลอดนี่ โอ้โห มันก็ ตบโอ้โหมาตบเราก่อนไม่โอ้มันล่องหนอีกแล้วตัวนี้มันไส้มากเลยโอ้ยอยากจะจัดการเหลือเกิน วันนี้กูต้องได้แดกหนูวันนี้กูต้องได้แดกหนู ฟาดโอ้ฟาดใครวะเนี่ยเอาไหม นี่โอ้โหฟาดโดนเฉยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันจะมาช่วยกูไม่ยอมหรอกนะครั้งนี้จะไม่ยอมอีกแล้ว โอ้ย เอ้า ไม่มีข้างบนด้วยดูผิด นี่ไงอยู่ตรงนี้ ใกล้จากว่า <laughs> bye bye เข้าใกล้ชัยชนะแล้วโว้ยโอ้ยปล่อยกู กูยังเป็นแมวที่อยากผสมพันธุ์อยู่ โอ้ยอย่ามาโอเคนอนหลับไป เวนเอ้ย The Flash วู้นี่ จับได้แล้ว ตัวนี้แหละ ถ้าตัวนี้จัดการได้ก็ชนะ อุ้ยอุ้ย เฮ้ยหมานี่ไม่มีหมานี่อีกแล้วอ๋อมันหนีไปได้เลยอ่ะ โอ้ยน่ะมันล่องหนอีกอ่ะเวนเอ้ยกูเกลียดหมากูเกลียดหมากูเกลียดหมา ปลา เฮ้ยปลาถูกเฉยขนาดล่องหนนะเนี่ยมานี่มานี่ เก่งนักเหรอเฮ้ยอีล่องหนนี่แหละมันไส้สุดละ มาฮะ เอาโดนอัศวินเฉยเลยโอ้ยเกือบเสียแล้วเนี่ย <laughs> ชนะแล้วชนะอีกแล้วขนาดเพิ่งเล่นตัวนี้นะเนี่ยว้าว 2627บระ คนอะไรมันจะเก่งขนาดนี้ครับเนี่ย มันโคตรเหนื่อยเลย เอาเลยถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันใหม่ในโอ้โหเทคนิคเยอะขนาดนั้นเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ตึ๊บตึ๊บปัง